Come on, this is how we ride on the stride, this is our time.
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ช่วงนี้ X-Series มาแรงหน่อยครับ ออกกันเยอะมากครับ แต่งกันได้ สวยๆอีกแล้วครับคันนี้แต่งซิ่งครับ X Series ปี สองศูนย์สองหนึ่ง ครับ แต่งซิ่งโหลดหน้าเปลี่ยนแม็ก รุ่นนี้เป็น Cab โฟร์ นะครับ Speed ตัวเตี้ยครับ ดูรายละเอียดกันครับ ด้านหน้า X-Series ก็มีสติกเกอร์บนฝากระโปรงครับ โลโก้ ISUZU สีแดงครับ กระจังหน้าสีดำเงา พร้อมไฟ Daylight Running Time ไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ มีสเกิร์ตรอบคัน ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกแยกลงมาด้านล่างครับ ดูโฉมด้านข้างกันครับ รอกันอีกแล้วครับ มาดูลายแม็กด้านหน้ากันครับ แม็กด้านหน้าดำเบรกสีแดงนะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่สองสี่ห้า สี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด ครับ ซีรีส์ยางด้านหน้า โลโก้ด้านข้างก็จะเป็นตัว X นะครับ กระจกติดไฟเลี้ยวครับ กระจกมองข้าง มือจับ ก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ สีขาวมุกนะครับ ก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ตัว X Series ปกติก็จะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับ ล้อด้านหลังครับ ลายแม็ก ซีรีส์ยางด้านหลังก็สองเจ็ดห้า ห้าห้า แซด อาร์ สิบแปด นะครับ หน้ายางก็จะกว้างกว่าด้านหน้านิดหนึ่งครับ ดูมุมด้านหลังกันครับ อันนี้แต่งโหลดเปลี่ยนแม็กจากสำนักแต่งโจ้ลอซิ่งหาดใหญ่นะครับ รอกันอีกคันครับ ดูสเกิร์ตด้านหลังครับ ไฟท้ายด้านหลังของ X-Series ก็จะเป็นแบบไบเลสนะครับ เป็น แอล อี ดี โลโก้ ISUZU ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วน D-MAX ก็จะเป็นโครเมียมครับ มีสติกเกอร์ที่กระบะท้ายพร้อม built-in กล้องมองหลัง มือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ กระบะท้ายด้านขวาก็จะมีโลโก้ X-Series เด่นๆอยู่ด้านขวานะครับของท้ายกระบะ ดูมุมสี่ห้าอีกข้างหนึ่งครับ สวยๆหล่อๆกันครับ โหลดหน้าหลังพร้อม คันนี้ล้างรอพร้อมส่งมอบลูกค้านะครับ จอดรอเอาไว้ ที่โชว์รูมจาก ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สวยๆกันอีกคันครับโอเคครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อไปนะครับ ผมจะอัปเดตมาเรื่อยๆที่มีรถออกจากโชว์รูมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ